สวัสดีครับผมกระต่าย rabbit รายงานตัวอีกครั้งหนึ่งเช่นเดิมเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้เอา อากาศเย็นๆหนาวๆครับ ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ร้านประหัดครับบ้านสงไส้เฮานะครับ มามาแซ่บนัวคนแล้วครับ อากาศหนาวครับมื้อนี้เด้อ เอา ต้อง น้ำยองหมูกรอบที่น้ำครับพี่น้อง ตรวจน้ำยองหมูกรอบที่น้ำโอ้ย สุดยอดครับสุดยอด เอาบัดนี้ ยองหมูกรอบที่น้ำก่อน หมูกรอบแช่น้ำก๋วยเตี๋ยวก่อน นะครับ เดี๋ยวนะ อือหือ อือหือ อ่ะกินมาปองไปฮะ อื้อหือ อยู่พิกัดที่บ้าน สงไส้ครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ร้านประหัดครับ ที่มากินประจำอยู่ ก็แซ่บน้ำซุปแซ่บ อือหือ อากาศเย็นครับ อากาศเย็นๆก็ หาแนวอุ่นๆห้องทองก่อน จังหวะอาหารหนักแต่วันนี้ก็ เอาเย็นไปก่อน แช่เย็น อือหือ อืม ก็ ลงพื้นที่ไปเก็บมันออมซอย ส่วนพัฒนาชุมชนครับมื้อนี้ ก็ ส่งหนังสือนำ มาพักเที่ยงก็ บางครั้งก็กินรวมกันครับ ทีมงานกับท่านนายกคารมกับท่านรองนายกทุกท่านครับเพิ่นก็ร่วมงาน อยู่ในสำนักงานที่เคยเห็นนั่นแหละครับที่ลงคลิปแต่ว่า มื้อนี้ก็ ออกมา หาอาหารร้อนๆสดก่อน อืม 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 หิวข้าวนำ แซ่บๆกันเฮา รักษาสุขภาพร่างกายนะครับ FC ทั้งหลายของ rabbit นะครับกระต่าย rabbit นะครับทุกท่านนะครับ อากาศมันเปลี่ยนแปลงหน้าหนาว ปีนี้หนาวรู้สึกว่าหนาวนั่น อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกก็ได้นะครับ เปลี่ยนแปลงของโลกก็ได้บ่แน่เห็นว่าครับคนว่ายอดม่วงหลายหนาวคักฝนสิดีบ่แน่คือกันนะครับผมปีนี้เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงอากาศเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของโลกของเรานะครับผมเดี๋ยวนี้ก็บ่แน่นอนนะครับสภาพอากาศมื้อร้อนมื้อหนาวนะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ในร่างกายปรับอุณหภูมินะครับ หนึ่งสองสามแซ่บครับผม อันนี้เนาะฮองท้องพักเที่ยงฮ้อนๆนะครับ อื้อหือ อื้อหือแจ๋วครับแซ่บนัวพอเลยครับผมกระต่าย rabbit แซ่บๆกันครับผมพี่น้องสวัสดีครับ